สวัสดีครับ พบกับพวกเราชาว EV Life Thailand อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี 5 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้มาให้รับชมกันครับ เราอย่ามัวช้ากันเลยดีกว่าครับ เราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยครับ อันดับที่ 5 ของเรานะครับผมหนีไม่พ้นเจ้าตัว Q5 ครับผม ซึ่ง Q5 มาจากค่าย AJ ครับผม มีรูปร่างหน้าตาที่เล็กกระทัดรัด และ so cute แบบที่คุณแม่บ้านและน้องๆนักศึกษาผู้หญิงชอบกันนะครับ จึงไม่แปลกใจที่ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 5 ครับผม เราอย่ามัวช้าครับไปดูอันดับที่ 4 กันครับ อันดับที่ 4 นะครับ นอกจากที่เราจะมีคุณแม่บ้านแล้วก็คุณผู้หญิงน้องๆนักศึกษากันแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของคุณผู้ชายครับผมนั่นก็คือ ตัวนี้ครับ อันดับที่ 4 ยี่ห้อ DECO ครับ รุ่น Super Ace ครับ ตัวนี้ต้องบอกกันเลยครับ น้องๆนักศึกษาแล้วก็คุณพ่อบ้านนะครับ ชอบเป็นอย่างมากครับ รูปทรงของมันดูแข็งแรงทนทานแล้วก็เท่ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะครับผม มาเรามาดูอันดับที่ 3 กันครับ อันดับที่ 3 นะครับผมต้องเจ้าตัวนี้ครับ นั่นก็คือ รุ่น C-Lion ครับผมจากค่าย AJ ครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีรูปร่างหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวครับ ไฟหน้าทันสมัยแล้วก็ไฟท้ายที่ดูแลแบบ item ครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะไม่ว่าจะขี่ไปไหนสาวๆหรือหนุ่มๆต้องเหลียวมองคุณอย่างแน่นอนครับ เราไปดูอันดับที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่2นะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าอันดับที่ 2 นั้นมีอยู่ด้วยกันถึง 2 รุ่นด้วยกันครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือรุ่น Max 1 จากค่าย DECO ครับผมซึ่ง Max 1 นะเป็น รถที่คล้ายๆมินิไบค์ครับผมสำหรับผู้ชายที่ชอบความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว และดีไซน์ไม่เหมือนใครต้องเจ้าตัวนี้เลยครับผม และก็อีกรุ่นหนึ่งครับ นั่นก็คือ รุ่น luciano ครับผมเจ้ารุ่นนี้ผม ต้องบอกก่อนเลยครับ ผมชอบเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามีลักษณะที่โฉบเฉี่ยว ดีไซน์ที่น่ารัก so cute ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้ครับผม ไม่ว่าจะขับขี่ไปทางไหนนะครับ หนุ่มๆก็ต้องเหลียวมอง และก็สาวๆก็ต้องกรี๊ดอย่างแน่นอนครับผม ครับผมแล้วก็เดินทางมาถึงที่อันดับสุดท้ายนั่นคืออันดับที่ 1 ครับผม อันดับที่ 1 ของเรานั่นก็คือ ผมจะพูดคนเดียวทำไมเนี่ย เราอย่ามัวลุ้นกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 1 ของเรานั่นก็คือนี่ครับผม hannah ครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยครับ มียอดขายที่สูงมากๆครับ จนทะยานขึ้นมาเป็นที่ 1 ครับ รูปร่างหน้าตาของเขาดีไซน์นะครับโฉบเฉี่ยว ไฮเทค ทันสมัย หล่อ สวย so cute รวมอยู่เจ้าที่คันนี้ครับผมต้องบอกกันเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่ม คุณสาว คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงหรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะต้องซื้อรุ่นนี้ไปติดบ้านไว้อย่างแน่นอนครับ และนี่แหละครับก็คือ 5 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ที่ผมนำมาเสนอให้รับชมกันครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือเกิดข้อสงสัยนะครับผมสามารถสอบถามเราได้ที่ Line Official ครับที่ @EVLifeThailand ครับผมหรือทางแฟนเพจ Facebook EVLifeThailand อีกเช่นกันครับผมที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรานะครับ EVLifeThailand ครับผมหรือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทำคลิปวิดีโอดีๆมาให้กับทุกท่านรับชมกันนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย